วันนี้เนี่ยนะครับ เราอยู่ในเกม Roblox แค่นั้นแหละ แล้วเกมนี้แล้วแล้ว map นี้เนี่ยก็ map ที่มีชื่อว่า Obby Creator ซึ่งซึ่งไอเกมนี้มันจะสามารถ เอ่อสร้าง Obby เป็นของตัวเองได้อย่างพวกนั้นอ่ะ แล้วก็ช่วยคนอื่นสร้างได้ถ้าเกิดเขาเชิญมามานั้น โอเค เดี๋ยวผมจะวันนี้เราจะมารีวิวเอ่อ parkour อันแรกของผม เออ รู้แล้ว เน่ ยังโหลดไม่เสร็จเลยยัดแม่เอ้ย อะไรเนี่ย Multiple puzzle and object surely less or shut up เนี่ยนะครับเป่า ridiculity นะครับ เลขเนี่ย เลขเดือนนะนะ เลขเดี๋ยวจะบอกให้เลย เอาเอาซูมเสีย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกคำอ่าคำอธิบายใต้คลิปก็ได้นี่ครับเจ็ดศูนย์สองศูนย์ห้าเก้าแปดเจ็ดเก้าห้า แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็หนึ่งนะฮะ นี่ ถ้าเกิดเข้าแมปผมมันจะเอาไอ้นี่มาให้เลย แป๊บนะ มันมีปัญหาการหมุนกล้อง มันมีปัญหาเออทางเทคนิคนิดนึงนะ เออ ใช่กูหันกล้องไม่ได้เลย นี่ โอเค เอาเกียร์มา ดูซิว่าได้ ทุกคนครับอย่าคิดลึก มันคือดาบครับ ใจเย็นๆ โอเค ไอไม่รู้นี่ไปกดเอาเองนะ อันนี้ก็คือเครดิตผู้สร้างสุดหล่อนะครับโอ้ไม่ใช่ ให้กด shift นะ เวลาเล่น map ผมเนี่ย อันนี้ก็จะมี loading ด้วย ฮะ นี่โหลดเสร็จแล้ว เป็นไง ผมฉลาด เอ้ยเดี๋ยวนะ มีเซ็นเซอร์อีกแล้ว กูเกลียดอะไรที่มันเซ็นเซอร์จริงๆ เฮ้ย แค่ตรงนี้สิ เฮ้ย โอ้โห จริงๆ ในในคอมมันมันหนึ่งพันไม่ใช่หรอวะทำไมในโทรศัพท์เก้าร้อยห้าสิบเนี่ย กูรับไม่ได้ กูโดนเกลียน ส่ง โอเค นี่ ผมจะบอกอะไรให้ ไอ้ตรงนี้เนี่ย อุ้ย ระวังระวัง โอเค อันนี้ก็จะเป็นด่าน Infinite ต่อไปก็เป็น newbie ลื่นๆ ต่อไปก็เป็น cakewalk โอ โอเค มาตรงนี้ ด่าน very easy เดี๋ยวไอโซนอื่นค่อยทีหลัง ตอนนี้มาโซนแล้วก่อน ไอประตูไอตรงข้างล่างเดี๋ยวก็สอนทีหลัง ไอตรงนี้นะครับ our rate จริงมันลด damage นะ ไม่ใช่แบบว่าไอ้นี่นะ เดินไปเลย อุ้ย อุ้ย เกือบตาย ต่อไปก็ตรงนี้ เดินไปเลย ต่อไปก็จะเป็น hard แล้ว เฮ้ย เจอละ เจอละที่มันเซ็นเซอร์ มานี่ ตาย เรียบร้อย โดนแก้เรียบร้อยละ ปึ๊บ โอเค โอ้ยแลกอายเอ้ย เออโคตรแหลกค่ะสุดยอด สงสัยมีคนจะเบียร์สกีบีดี้ข้างๆกู เออโอเค ส่วนในตรงนี้เนี่ยคือ ยากกว่าเสีย โอเค ต่อไปก็จะเป็นเมเอ่อ ดิจิทัลแล้ว คือคนเล่นเลย อ่า ผมจะบอกให้ตั้งแต่ด่าน challenging ถึงด่าน ด่านอะไรวะ ด่านเขาเรียกว่าด่านแบบ intense เนี่ย มันจะแบบถนัดในด้านในคอมหมดเลย เราก็เลยอ่อนให้คนที่เล่นในโทรศัพท์ด้วยกันมีสคริปต์ให้สามด่านเลยนะ แล้วก็ด่านสีเทาด่านรองสุดท้ายด้วย กดมา อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันกด อันนี้ก็กด อ้าวกด เออ เนี่ย อันนี้ก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่า Demoless ใช่ไหม แล้วก็ wall hop ใช้ bug wall hop สะบัดสะบัดกล้อง ด่านต่อไปก็จะเป็นแบบ นี่ มันจะเป็นบั๊กให้เดินแบบไอ้นี่ไปเลยนะ อันนี้ โอ้ย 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 คือมันแบบเขาเรียกว่าไง มันบั๊ก บั๊กกล้องอะบั๊กกล้องไม่ชอบเลย บั๊กกล้องทำไมมันต้องมาเจอกับคลิปนี้ด้วยวะ โอเค ตอนนี้ผม อ่า ออกแล้วเข้าใหม่แล้วได้แล้วนะ ฮึโอเค ตอนนี้ผมลองออกแล้วเข้าใหม่แล้วได้นะนะฮึบ โอเค อันนี้ต้อง อันนี้มันจะนั่งอย่างนี้ใช่ไหม จากนั้นเอียงวันนี้นิดนึง จากนั้นก็ โดดไปเลย นี่นะครับ เอียงนะ เอียงเยอะๆนะ มันเราจะโดดอันนี้ มันเป็นบั๊กที่แบบ บั๊กเนี้ยผมชอบ เพราะว่ามันแบบ แบบมันเล่นง่ายดีไง แล้วดีนะที่ผมจำเอ่อ account เก่าได้ เพราะมันมีอันนี้อยู่ เพราะผมลืมไง ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยทำไงเหรอ เนี่ยมันเป็นงานอย่างนี้ใช่ไหม มันก็บอกอยู่ว่าให้พูดว่า slash eden to นะ โอเค โอเค ให้เราพิมพ์ตามผมนะ อ่า ปึ๊บ นี่ มันจะค้างอย่างนี้ใช่ไหมจากนั้นก็โดดไปเลยนี่ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ตอนแรกเราโดดได้ใช่ไหมแต่พอตรงนี้ปุ๊บ นี่ผมกระโดดหาย เราโดดไม่ได้นะ ขั้นแรกนะครับ นี่เขาบอกอยู่ว่าให้พิมพ์ว่า slash e เชียนะ อ่ะ เราพิมพ์ไป slash e เชียนะ slash e เชียมันจะเป็นการแบบกระโดดครับ นี่ พอถึงจังหวะกระโดดให้เรากด shift lock เอาเอียงเอียงขวาแล้วก็ไอ้นี่เลย นี่เราสามารถกลับไปกระโดดได้แล้วไอ้ตรงนี้นะครับก็คือไอ้ตรงนี้นะ อ่าเอ๊บเอ๊บอุ้ยอุ้ยเลว้าไอไอไอ map เนี้ย ผมสร้างขึ้นมาในคอมนะ อันเนี้ย แล้วก็มีส่วนที่สร้างอยู่ในโทรศัพท์เจอยู่บ้าง นะฮะโอ้เจ็บปวด เจ็บปวดมันเจ็บปวด ด่าไปเลยขาพิการ เรียบร้อยเราถึงด่าน hell ละ ซึ่งด่าน hell เนี่ยมันจะไม่เหมาะกับโทรศัพท์นะ กดข้ามเลย ด่านสุดท้าย สุดท้าย สุดท้าย โอเค
นี่คือคำสั่ง
อันนี้ง่ายนะ ง่ายมากเออ
แอนทีแรกทำเข้าอยู่ในฟิลมาแล้ว
โอ้ ว้าว นี่ครับผ่านได้แล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันจะ warp ไปตรงเอ่อตรงเนี้ยข้างในเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะแต่ถ้าเกิดเราอยากเป็นอมตะอะไรเงี้ยกันแต่กันจุบโอเคครับผมขอข้ามตอนที่เข้าได้เลยนะ
เหล
นี่ นี่ได้ละงั้นในวันนี้ มันจะ warp มาสถานที่หนึ่งนะฮะเดินช้าลงอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนผมนะ ให้เรานะกดปุ่มไปตรงหินตรงเนี้ยอ้าว อ้าว หันไม่ได้เอ้ย
ปาดทุบก่อนลูกปาดทุบก่อน
เอ้ย ติด speed ติด speed ฮะ ติด speed โอ้ my god ติด speed ไอเดี๋ยวนะ นี่ครับ ติด speed นะฮะอ๋อเชียร์เชียร์แล้วไง เชียร์แล้ว หันกล้องไม่ได้ โอ้ย ปัญหาเยอะเนาะ โอ้ my god อันนี้ก็ในภูนะครับ โอ้กำลังไอ้นี่อยู่ อืมเออไอเชียนี่เป็นเกย์โอเค ลงไปท่อตรงนี้ฮะ มันก็จะพาเราไปอยู่ ตรงนี้นะ นี่ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องลับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปทำห้องลับ ขั้นตอนแรกนะฮะ มาที่หน้าหลักนี้จากนะครับอ้อมีตรงนี้ <laughs> ผมพอแนะนำนะ มีตรงนี้ ผมจะทำไป ตอนนี้นี่ผู้สร้างอ่าไปห้องผู้สร้างแล้วก็ไปนี่ด้วยเลย เอ่อไปเอ่อสู้กับ creator สู้กับผู้สร้างนะ กดปุ่ม ตรงนี้เด้อ จากนั้นก็ เข้ามาฮะนี่ได้แล้วได้แล้วง่ายๆส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ย
เงียบเลยอยู่ดีแล้วได้สี่ห้าหัวก็ได้ซื้อกับข้าว
มันจะมีทางอยู่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย
คนกับข้าวแมว
เนี่ยมันจะมีรูโหว่อยู่ตรงเนี้ย
เอามากับ
ก็เข้าเข้ากันเอาอีกก็แล้วกันนะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยพอเรากดปุ่มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูดูดูด่านก่อน โอเคมีประตูแล้วฮะมีทางแล้วฮะโอเคจากนั้นก็ เราก็ลงไปเลยนะ ลงให้เราไปเล่นเลยนะ
พอแล้วลูก
กดเล่นเลยนะฮะ โอเคครับเราถึงด่าน easy แล้วจากนั้นก็
เดี๋ยว
อ้อมสามรอบสิบโดสโคปนะครับจากนั้นก็เข้าประตูมา เพราะว่าเป็นลานต่อสู้นะตรงนี้เอาอันนี้ก็เอาดาบ ดาบนี้ก็จะลดไปเอ่อยี่สิบห้า damage ส่วนฝั่งฝั่งบอสเนี่ย เนี่ยเสียปืนตรงนี้ฮะ มันก็จะประมาณสามสิบ damage นะ ประมาณนี้ เขาก็บอกอยู่ว่าสู้และจัดการผู้สร้างเพื่อที่จะรับรางวัลนะ แต่มีวงเล็บว่าโปรดเรียกเรียกบอสก่อนว่าแวด ห้าจี ก่อนจะเริ่มการต่อสู้นะ ว่าผมจะอยู่ไหนก็ได้แต่ผมไม่รู้ไงว่ามีคนจะมาสู้กับผม ประมาณนี้ ส่วนต่อไปครับก็จะเป็นการเอ่อตรงนี้นะตรงนี้
เงียบแป๊บเลยวันนี้วันเย็น
โอเคเดี๋ยวผมจะบอกทั้งไปตรงนี้แล้วก็ไปเส้นชัยเลยนะฮะ
มานั่งป้าเปิดไปตรงนี้เนี่ยแต่ไปซื้ออาหารเนี่ย
ซึ่งอันนี้เป็นดาบ นะ
อ่าที่มันพานักโล
โอเค ก็จะประมาณนี้เออรู้แล้ว
เดี๋ยวถ้ามันทำอะไรไม่ฝาก
ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยเราขออนุญาตข้ามเลยเนาะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเอา
ใส่ให้หน่อยนะ
โอเคไอ้ตรงนี้เนี่ยเข้าไปเลย เพราะว่าไม่ได้ปิดไว้ไงอัจฉริยะ
จะทำที่พวกมามันใจแยกเป็นที่ฟ้าค่ะพวกอย่างเดียว
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นภาคสองภาคสามภาคสี่นะซึ่งเรายังไม่ทำไอ้เบคอนตรงนี้ เมื่อเราเข้าไป
ที่จะมา
มันจะเป็นที่ว่างเปล่าแล้วเราก็จะได้ปืนสีแดงมาซึ่งปืนนี้เป็นปืนที่ฆ่าหนูไปตะกี้เนี่ย นี่ เข้าประตูขาวปุ๊บเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ประมาณนี้แหละ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็ คือ วิธีการผ่านแล้วก็เอาสติ๊กเอาเอ่อเล่นสกิทบอลนะ
ออกไหมก็
ขั้นตอนแรกนะฮะให้เรามาตรงนี้นะ
อยู่ได้เลยอ่ะเต้าหมอนตัวต้องประตุนมาม่าหัวใจ
เออ โอเคจากนั้นให้เราแบบว่าเราจำเทคนิค stand in stand to ไหม จำได้ไหมนี่แหละครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยเพราะว่าเพราะว่าผนังนี้โคตรบาง นะฮะไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ย มันก็จะบอกว่า เยี่ยมมาก นายใช้สักเอ่อทักษะของแก แต่จนนายสามารถเอ่อใช้ใช้เอ่อความสามารถในการผ่านพิชิต obby ของฉันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสนามเอ่อสเก็ตบอร์ด เอ้ยตัวค้างเธอตอนนี้หายตัวไปศูนย์จุดหนึ่งวิไอ้นี่ก็คือสเก็ตบอร์ดนะ วางเข้าไปฮะ วาง โอ้เชี่ยเลยเนี่ย โอ้ my god ฟรีดอเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมจะลองอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราจะชีวิต ไอเชนี่กูว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เออรอโอเค เป็นไงกูเก่ง
อร่อยบัวฟ้าเนี่ย
โอเคนะฮะ
โอ้ก็ต้องนี้นะลูก
ให้เราเอ่อมา อย่างนี้ โอ้ my god โอ้ my god
ถึงมามาไหม
เป็นอะไรที่โคตรจะลำบากเลยนะในโทรศัพท์เนี่ย
โอ้โหไม่ต้องไปขอลูกกินไม่ได้ปลา
เนี่ยฮะ เยบ โย่ ชีวิตเออ ชีวิตเออเออเออ